สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเวฟร้อยสิบไอมีอาการวูบไม่ว่าจะเป็น วูบรอบปลายหรือวูบรอบต้นส่วนมากนะที่เจอ ที พี sensor ที พี sensor เสียเนี่ยมันจะวูบตอนที่เราเร่งแรงๆนะครับเพื่อนๆ ปัญหา อ่านี้เนี่ยมันเจอบ่อยมากแล้วเวลาเราไปเปลี่ยนหลายคนชอบซื้อของถูก ซื้อของราคาไม่เกินบางทีเก้าสิบบาท บางทีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม่เกินสองร้อยอะเต็มที่เนาะ มันมักเจอปัญหากันเพื่อน ถามว่ามันใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่มันเจอปัญหาบ่อยผมเนี่ยเปลี่ยน แก้มันจะมีงานแก้นะครับงานแก้อาการนี้แหละ หลายคันแล้วเป็นสิบกว่าคันแล้วนะครับ แล้วก็เจอกับตัวเองด้วยเนี่ย ประมาณสี่ห้าคันนะ ตอนที่ผมทำแรกๆเนี่ย เจอเคสนี้แรกๆผมก็ด้วยความที่งบประหยัดเนาะก็จัดถูกๆไปให้เขานะครับตัวละเก้าสิบบาทตัวละร้อยกว่าบาทเนี่ยไปให้เขา ปัญหา ตามมานะครับได้เดือนหนึ่งกลับมาเร่งไม่ขึ้นเหมือนเดิมแล้ววูบเหมือนเดิมแล้ว บางบางบางคันนะก็ได้สามเดือนเต็มที่เลยสามเดือนกลับมามีอาการแล้ว มีอาการเฉพาะตอนรอบต้นนะแต่รอบปลายเนี่ยมันเร่งได้ปกตินะทีนี้มันสลับกันจากรอบปลายมันเร่งวูบนะ ทีนี้มันสลับมาเป็นรอบต้น เวลาเราออกตัว รถมีอาการวูบวูบแล้วก็สะดุดนะครับวูบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็สะดุดพอเราเร่งขึ้นไปอีก นิดนึงเนี่ยนะครับประมาณยี่สิบองศาสามสิบองศาเนี่ยมันก็จะหายรอบปลายก็ขี่ได้ปกติมันจะเป็นปัญหาเฉพาะตอนที่เราออกตัวเนี่ย ก็เจอมากับตัวนะครับสรุปแล้ว ไอ้ตัวนี้ ใช้ของถูกไปมันใช่ว่าจะดีนะครับเพื่อนมันไม่ดีนะเจอของที่มันไม่มีปัญหาเนี่ยก็ถือว่าดีไปแต่ส่วนมากที่เจอเลย เนี่ยเราใช้ของถูก ถ้าจะให้ดีเอาสาม ตัวละสามสี่ร้อยขึ้นไปเลยนะเพื่อนนะมันมีขายนะตัวละสามสี่ร้อยคุณภาพมันก็ มันก็จะดีนะเพื่อนๆ อ่าแต่แต่ถ้าหากใคร อยากได้ของถูกก็ต้องยอมรับสภาพไป สิบคนเนี่ยมันก็จะมีสักสองสามคนเนี่ยที่โชคดีที่มันมีไม่ไม่มีปัญหานะ แต่อีกเจ็ดคนเนี่ย ก็จะเจอ อาการที่ผมเล่าไปอ่ะ กลับมา วูบตอนรอบปลายแล้วก็กลับ แล้วมาสลับกันนะวูบตอนรอบต้นนะ ผมก็เลยตัดสินใจนะใครที่มาเนี่ย จับของดีให้ไปเลยถึงแม้ ถึงแม้ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นของเทียมของที่เลียนแบบมานะแต่ราคาสามสี่ร้อยเนี่ย ใช้งานได้ดีครับ หลังจากที่เปลี่ยนไปจบเคสไปประมาณปีกว่าแล้วยังไม่มีปัญหาเลย ก็ใช้ได้ปกตินะครับ นะใครที่มีงบหน่อยก็เอาของแท้ไปเลยเนาะของแท้ศูนย์ไปเลย ราคาก็จะแพงแต่ว่ามันก็จะคุ้มค่านะครับสำหรับตัว TP sensor เนี่ย ซ่อมเราต้องทำให้มันถึงทำให้มันจบนะครับ ไม่ใช่ชอบของถูกแล้วมันเจอปัญหากลับมาเป็นอีก คิดดูดิ สมมุติอันละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยคุณเปลี่ยนไป สามรอบเนี่ย บางตัวยังไม่ถึงเดือนเลยมีอาการอีกแล้วนะ เปลี่ยนไป สามสี่ รอบมันก็ สามสี่ร้อย แล้ว สู้ที่เราเปลี่ยน ราคา สามสี่ร้อย ครั้งเดียวเนี่ยจบเลยนะ ไม่ต้องมีปัญหากังวลอีกนะครับเพื่อนก็ฝากไว้สำหรับเคสนี้นะใครที่ใช้ของถูกก็อย่าเห็นแก่ของถูกนะครับ บางที คุณภาพมัน มันไม่ได้ตามที่เราต้องการเนาะบางคนชอบถูกแต่อยากได้คุณภาพดีมันไม่มีหรอกเพื่อน